ความสุขของคนเราเกิดจากอะไร เกิดจากการทำงานด้วยความสุข เกิดจากการได้ทำอย่างที่ใจคิด เกิดจากการได้ใช้เวลากับสิ่งที่ชอบมากขึ้น เกิดจากสิ่งที่ทำกลายเป็นผลที่น่าพอใจ ใหม่ โดรนการเกษตรคูโบต้า KD1 ผู้ช่วยสำคัญที่จะมาเติมเต็มความสุขของคุณ หัวฉีดจำนวนสี่หัว พ่นเป็นละอองได้ดี มีความละเอียดสูง สามารถปรับปริมาณการฉีดพ่นได้ตั้งแต่ หนึ่งถึงสิบหก ลิตรต่อไร่ ฉีดพ่นในแนวดิ่ง สารโดนพืชทั่วถึง ถังบรรจุสารขนาด สิบ ลิตร พร้อมไส้กรองป้องกันสิ่งอุดตัน ทำให้พ่นได้สม่ำเสมอต่อเนื่องตลอดแปลง ดูแลผลผลิตได้ครอบคลุมและรวดเร็ว เพียงคนเดียวก็จัดการกับงานใหญ่ได้ เรดาร์ตรวจจับวัตถุป้องกันการบินชนวัตถุหน้าหลัง สามารถตรวจสอบสิ่งกีดขวางในระยะ สามสิบ เมตร ลดปัญหาการเฉี่ยวชนขณะปฏิบัติงาน ตัวโดรนมี แปด ใบพัด บรรทุกน้ำหนักได้มาก ระบบการทำงาน แปด ใบพัด ช่วยให้โดรนทรงตัวได้ดี สามารถควบคุมได้อย่างนุ่มนวล ระบบแจ้งเตือนมอเตอร์ใบพัด หากมอเตอร์ใบพัดตัวใดตัวหนึ่งเกิดปัญหาและหยุดการทำงาน จะมีการแจ้งเตือนไปยังรีโมทบังคับ โดยโดรนยังสามารถบินต่อได้ ระบบการทำงาน สาม แบบตอบโจทย์การใช้งาน ระบบบังคับด้วยมือ ระบบกำหนดจุดเริ่มต้นและสิ้นสุด ระบบทำงานอัตโนมัติสามารถควบคุมได้แม้สัญญาณ จี พี เอส หลุด ควบคุมได้ไกล สาม กิโลเมตร ควบคุมโดรนได้ ห้า ลำพร้อมกัน กล้องความละเอียดสูง ส่องได้กว้าง หนึ่งร้อยยี่สิบสาม องศา แสดงผลที่หน้าจอ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ คูณ เก้าร้อยหกสิบ พิกเซล ช่วยให้ผู้ควบคุมสามารถมองภาพได้อย่างชัดเจนและทั่วถึง แบตเตอรี่มีระบบ Fast Charge ชาร์จได้รวดเร็วภายใน สามสิบ นาที โครงสร้างแขนผลิตจากวัสดุคาร์บอนไฟเบอร์ที่มีความทนทานสูง ขนย้ายสะดวกด้วยการพับแขนเก็บ ประหยัดพื้นที่ในการขนส่ง คูโบต้ามอบความสุขให้คุณได้เป็นเจ้าของโดรนการเกษตร คูโบต้า KD1 ง่ายๆ ด้วยการผ่อนชำระผ่านสยามคูโบต้าลิสซิ่ง บินอุ่นใจมีบริการตรวจเช็คฟรี สอง ปี มี สามสิบสี่ ศูนย์บริการทั่วประเทศ ฟรีคอร์สอบรมการบิน สายด่วนบริการ หนึ่งเจ็ดสี่เจ็ด และมั่นใจอะไหล่พร้อม ให้โดรนการเกษตรคูโบต้า KD1 เป็นส่วนสำคัญในการช่วยดูแลผลผลิตเพื่อสร้างความสุขและคุณภาพชีวิตที่ดีให้กับคุณ ใหม่ โดรนการเกษตรคูโบต้า KD1 มืออาชีพด้านการดูแล คูโบต้า นวัตกรรมเกษตรเพื่ออนาคต